ถุงแดงพุ่นละ
ไปปล่อยปลากัน
เอา
อืม
ไม่มีอารมณ์ปล่อยปลา
<laughs> เอาเดี๋ยวเราไปกิน
กูไม่รู้จัก ระดับโลกนะคนหนึ่ง ผู้นำโลกอเมริกา
ระดับโลกจำใครเอาเลย
แล้วก็อันน่ะไอ้ผู้มีบทบาท ทางภูมิรัฐศาสตร์คนหนึ่งเท่ากับบอกมาห้างนะถึงสร้างมันเถอะเครื่องนึงก็เอา
อันนี้ข้อไหน
ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายก็มีต้องตอบสองคนใช่ไหม
ใช่ตอบสองคน
คิดว่าฉันตอบผิด
หักไหม
มึงตอบใคร
โอ้อาจารย์ฮัก
มึงตอบใคร
อืม
มึงตอบใคร
ฮักมุมหลาย
กูตอบอัน
อาจารย์ฮักมุมแห้ง
นิโคลัสจอห์นสปิกแมนแล้วก็
อีจอม
โดนัลด์ทรัมป์
ชิวหลาย
ก็ถูกแล้วเนี่ย
มีอย่างบักเก้า
ข้อสามมึงตอบถูกคน
จะได้เนาะเราเขียนทำลงเนาะเตี้ยเนาะ
กูอเมริกาไม่ตอบกูก็เลยเอาใส่อีกคนนึง
อยู่ กูคิดว่ามันเพิ่งเข้ามาเตี้ยเฮ็ดคือกูเลย
ใส่ไทยอีกใส่ทฤษฎี
เออกูใส่เลยใส่รัสเซลคนทำ
นี่ผู้ใด
ที่แรกกูใส่รัสเซลที่เป็นคนคนแรกอะแล้วก็แล้วก็
โอ้ยเสียดายเขียนซื้อมาลงไปเนาะแล้วก็แล้วแล้วก็พอแค่ว่าก็ได้รู้ว่ากู
แล้วก็อะไรโจฮา
โจฮาน
ยกทำขึ้นมาแม่งเอ้ยเสียดายเว้ย
โจ
เข้าไปดู
<laughs> อีจอมเนาะ โจฮานอันที่เป็นแยกไปสองอันนั้นบอก
ทำไมบอกอาจารย์ ตอแหล
ขจร
ริมโม
โอ้เสียดายเว้ย
ที่แยกเป็น
เนาะเราเขียนออกมาฮะแล้วเราเขียนมาครั้งเพิ่มเราก็จะโอ
ไอคนที่มันเป็นคนบัญญัติศัพท์อ่าน
สอบเสร็จแล้ว
เค
ภูมิรัฐศาสตร์
ครับฮะ บัญญัติ
ที่เออเปิด
มัน
ก็มึงอย่า
เปิดแค
มัน
ถามกู
ปกระดานเนี่
เฟร
เลยกูไม่
ยกูหลอกเลยอะหลอกนะ
เดอริกไม่ใช่เหรอ
ไม่
เจนเล่นไม่ใช่เหรอ
ว่ากูเขียนผิดโคตรเยอะเลย
เออก็เลยแหละประกันนั้นแหละ
เขียนเขียนแซะออกไปจ้ะ
สอบเสร็จแล้วเหงาอะไรเนี่ย
หน่อยเดียวนึงนะ
แล้วข้าว
ใส่เข้ามามาหาอำนาจ แม่นอันนี้นะยาก
ว่าเราจะไปหา
เอาผู้นำมานะสู่ให้มันได้นะ
กูผู้นำไม่ยากเลย แท้ๆปะ
ผู้นำไหน
ผู้นำ กูว่ากูจะออกตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงยังไม่แบบสัมภาษณ์ก็
กูบอกกล้าออก
ว่ากูไม่รู้กูจะเขียนอะไรลงไป
กูประกล้าเขียนหน่อยกูยังไปต้องแต่งงานคือหลายๆไปก่อน เพื่อเราหายอยู่ดอก อนิชาใจดี พี่แอลสวัสดีค่ะ
ป๊าด อันสอบกฎหมายกูอยู่ในของสิบที่สุดท้าย เลยออกมาเป็นแบบนี้แล้วแบบเกือบเกือบสี่โมงแรงไหม
ก็โอเคค่ะพี่แอลสอบภูมิรัฐศาสตร์ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ พอได้ อะไรอีกเอิญ
สวัสดีจัง
อุ้ยน่ากลัว อะไร
อะไร โอ้ย
อยากร้องไห้มากค่ะพี่แอล ข้อแรกถามว่าอะไรนะ ทฤษฎีสมุทธานุภาพจงอธิบายหลัก วิธีการและหลักการข้อสองก็จะเป็น
ยกตัวอย่างนะ
ข้อสองก็จะเป็น หลักการและวิธีการของ รัชกาลสมัยที่ห้าที่กู้เออก็รัชกาลที่ห้าที่กู้เอกราชกลับมา
รอห้าสมัยห้า มึงได้มึงอ่านข้อนี้ไม่ได้ใช้หลักเทอมไหม
ข้อ เธอไม่เกี่ยวอะไรกันเลยกับเธอมึงจะเอาเธอมาใช่เหรอ
เขาพูดกันแล้วก็มีหลักอะไรนะ
กูก็เสีย
อีแจ๊บมึงทำอะไรอยู่ทำไมมึงเพิ่งมา
ข้อข้อสามอะไรนะ ข้อสามเป็น
อันที่
นักทฤษฎี
แจ๊บมึงทำอะไรอยู่ทำไมมึงเพิ่งมา
ของภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็ ก็อะไรวะของสหรัฐอเมริกาที่มีผลต่อมหาอำนาจโลกแล้วก็อำนาจของโลก
อีแจ๊บมันนั่งห้องน้ำผู้หญิง
แต่ห้องน้ำชายก็เข้าได้
ทุเรศมาก
ที่บทตันเนาะ
ร้อยยี่สิบ
มันก็ยากอยู่ค่ะพี่แอมแต่ก็ยังพอแถๆได้
ร้อยยี่สิบ
มันทำเยอะไหม
อย่ามายุ่งกับกู
หนูทำตั้งหนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีค่ะพี่แอลแล้วก็นอนเล่น แล้วก็ออกมา นี่เอิมจะไปปล่อยนกปล่อยปลาใช่ไหม
เก็บเต่าได้
เอาไปที่ไหนที่เดิม ไปที่เดิม ไปที่เดิมนั่นแหละ เออ เออ ปล่อยลงแม่น้ำโขง โดนอะไร โอ้มันไม่ขึ้นมาหรอก ค่ะพี่แอร์สวัสดีค่ะต้องสู้ๆนะคะ <laughs> บักฟิล์ม อีแจ๊บขี้บอ
แจ๊บเออทำไมแจ๊บมาสายจัง
ฮะ
ซูทำอะไรอยู่ทำไมซูมาสายจัง
แจ๊บมันเตรียมตัวเสี่ยวเอ
โอ้
บวกมาหาสิบอันหาสิบสี่
โหไปกินข้าวอะไรตอนนี้วะกูว่ากินว่ามึงอ้วกแตกในห้อง
อ๋อ อุ้ยแต่ก็อร่อยนะแต่ก็ได้ช้า
ร้านไหนช้าๆร้านนั้นน่ะเหรอร้านแรกอะ
เมื่อไหร่จะเสร็จคะอีกสองตัวน่ะ ป้านเอื่นกับท่านออกอยู่เด้ เรือต้นโมก
อ๋ออีกกิ๊กไปแล้วเหรอซอง
อีกไปแล้ว
เอามันไปไหนวะ
กลับมั้ง
กูไม่เคยออกจากห้องสอบเร็วขนาดนี้มาก่อน ชั่วโมงหนึ่งตั้งชั่วโมงกว่าชั่วโมงสิบนาทีออกมาได้
หนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ด
ออกประมาณ ชั่วโมงวันสักประมาณชั่วโมงสิบปะเลยชั่วโมงหนึ่งมานิด
อาจารย์กดดันก็เลยออก
กูที่อย่างนี้หัวหน้า
เออมากูบออาจารย์ <laughs> เยี่ยม อาจารย์ชื่ออะไรคะน่ารักจัง อุ๊ยฉันจะโดนสอบไหมเนี่ย
ไออันนี้ก็เขียนเยอะนะ พอจะเล่นกูเล่นอยู่ภาค
เหลือใครบ้างในห้องน่ะ อาจารย์บอกอีนัตตี้ออกมาเถอะ
ข้อสามเขียนเยอะจังวะ
อะไร เสียงน้ำเหรอ
กินเนี้ยทำอะไรในห้องน้ำอีก
แจ๊บขี้เหรอ
เขาจะใส่สูทได้ที่ไหนเอออ้วนจริง นี่ไงต้องม่วงไปแล้วจ้า
ต้นโมก ต้นโมกฉันชนะนะจ๊ะวันนี้
เอาไปหาร้านน้องเบียร์
ขาอ่อนที่หายข้อสอบ
ปะ
เห็นปะ เอากูเบอร์
กูไม่ติดใจอาจารย์มาพอดี อุ้ย
กูจะได้จะขาคันนี้เลยค่ะกูรอใครอ่ะ
เมื่อกันนี้เด้ออินาติดังยูพอดีแนมนะมั่งอาจารย์ เหี้ยค่ะ ใช่ว่าเอิญ
บ่ได้ <laughs>
นั่นละค่าแต่เบิงน้ำก็
กูว่าอันนั้นต้องสมัครใหม่หรือเปล่าต้องรอเรือที่สิบเอ็ด
หืม
ก็บอกว่าขอเลิก
อะไรนะ เอาไปอีกก็ได้
ของสอง
ไม่รู้ไม่ได้เขียน
ไม่รู้ว่าเขียน
เอามาเผ็ดเลย
เขียนอยู่สามบรรทัด กูจะเจหาคะแนนนี่แหละค่ะมึงดู ไม่ต้องมาส่องกูเมียหลง
มึงมีแนวขอสอบเก็บบ่อัน
บูว่าที่ที่อย่างนี้มากูเบิ่งนี่ที่เดียว
ซุ่มมาเห็ดอย่างนี้ล่ะได้เอ
บูปะ
โอ้ยทุ่มเหตุ
ซุ่มเอ็ดอ่ะซุ่มเห็ดได้ซี่บวก
เออ
ป้าวันนั้นมันก่อนก่อนคืนคืนวันอาทิตย์อ่ะกูดูซีรีส์จนถึงตีห้าครึ่งป่ะ
ได้บี
อ๋อตีห้าเรากูนอนเลยไม่กูหลับ
ก่อนวันอาทิตย์
เออ
วันเสาร์
เออคือมันคือ
กูสิไปคอมเพจก่อนเด้อ
คือมันอาทิตย์
เป็นหยัง
แล้วมันคือเออคือมันอย่างคือมันเสาร์ เออคือมันเสาร์แต่ว่ามันวันอาทิตย์นะแล้วกูดูซีรีส์จนถึงตีห้าครึ่งตั้งแต่ ซีรีส์จีน
อุ้ย นี่จะไปดูซีรีส์อัน Bad Butter อ่ะ
กูดูเพราะว่าเด็กเหรอที่แจ๊คทำอะไร
เขียนซะเยอะเลยนะ
ขี้มั้ง ขี้เหรอ
ทำไมไปขี้ห้องน้ำหญิง
แต่กับเก่งเนาะอ่านบทมือบทขึ้น
ก็กูอ่านนิยายล่ะกูเรียกว่า นิยายเต็มหัว
ไปก่อน